สำหรับคู่นี้นะคะที่เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการเนี่ยก็มีแฟนคลับชาวด้อมเข้ามาแสดงความยินดีกันด้วยเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มสไปร์และก็สาวอุงเอิงถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะจะมีบางส่วนที่ตามคอมเมนต์แซะคอมเมนต์ดราม่ากันอยู่เรื่อยๆค่ะและถือว่าคู่ของสไปร์อุงเอิงนะคะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่จับมือกันฝ่าฟันดราม่าต่างๆโดยเฉพาะช่วงก่อนหน้านี้ที่อุงเอิงค่ะเจอกับดราม่าครั้งใหญ่จนต้องประกาศลาออกจาก SPD ไปนะคะแล้วก็เงียบหายจากโซเชียลไปพักใหญ่ๆเลยเหมือนกันงานนี้สไปร์ค่ะก็ไม่เคยทิ้งหวานใจไปไหนก็ยังคงอยู่ข้างๆสาวอุงเอิงแล้วก็ให้กำลังใจแฟนสาวมาโดยตลอดค่ะในส่วนของสาวอุงเอิงเองนะคะถ้าใครได้ติดตามเนี่ยก็จะได้เห็นเลยว่าตอนนี้ค่ะนอกจากจะพัฒนาคอนเทนต์ในช่อง YouTube ของตัวเองแล้วก็ยังมาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มาโผล่ในช่องของ SPD ในช่วงหลังๆมานี้ค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเทนต์กับหนุ่มสไปร์อย่างล่าสุดเองนะคะก็มาทำคอนเทนต์เล่นเกมด้วยกันทำเอาแฟนๆเนี่ยเข้ามาชื่นชมกันเลยว่าคู่นี้น่ารักมากๆแล้วก็ชมไปทางสาวอุงเอิงด้วยนะคะว่าจากที่เล่นเกมไม่ค่อยเป็นเนี่ยตอนนี้เล่นเก่งขึ้นแล้วและก่อนจะจบคลิปค่ะสไปร์อุงเอิงควงกันมาเผยข่าวดีให้ทุกๆคนได้รับรู้กันข่าวดีที่ว่านะคะนั่นก็คือการเตรียมทำสตูใหม่ของ SPD นั่นเองโดยสไปร์เองนะคะก็เปิดใจเลยว่าผมเตรียมจะสร้างสตูใหม่เร็วๆนี้ณที่ตรงนี้แต่ตอนนี้เนี่ยพวกผมก็ยังไม่มีเงินเลยเราก็ต้องขุดไม้สร้างอะไรแบบค่อยๆสร้างขึ้นไปบอกเลยว่าขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามคลิปของเรามาตลอดที่ทำให้เราเนี่ยได้มีที่ดินนี้แต่ว่าก็ยังไม่มีบ้านหรอกก็ต้องติดตามกันต่อไปส่วนสปอนเซอร์เจ้าไหนเนี่ยอยากเข้าก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยเรารับทุกอย่างอยู่แล้วสไปร์ก็ยังบอกอีกนะคะว่าสตูนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่ทีมงานและเพื่อนๆของผมได้อยู่อย่างมีความสุขหลังจากที่บอกข่าวดีนี้กับแฟนๆแล้วนะคะทางด้านชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะบางคนเนี่ยบอกเลยว่าอยากเห็นสตูใหม่เร็วๆแล้วสู้ๆนะไปร์ทเอิงในที่สุดทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงการสร้างอาณาจักรแห่งใหม่บางก็ยินดีกับทั้งคู่เลยนะคะว่านี่คือสิ่งที่อยากเห็นที่สุดขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆขอให้คู่ของไบรท์อุงมีแต่รอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะมีแต่ความสุขขอให้มีอาณาจักรเป็นของตัวเองนะคะรักไบรท์อุงเสมออยู่เป็นคู่ที่มีแต่ความสุขนะคะแล้วก็ยินดีกับความสำเร็จไปอีกขั้นของทั้งสองคนขอชมสตูใหม่เลยพวกเขาเก่งกันมากที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกันและในตอนนี้กำลังช่วยกันสร้างสตูใหม่เก่ง มากๆเลยค่ะ เรียกว่าหลายๆคนนะคะก็เข้ามายินดีในความสำเร็จอีกขั้นของทั้งคู่ค่ะ และก็มองว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆใครที่เป็นแฟนคลับนะคะ หรือว่าติดตามคู่นี้กันอยู่ก็รอชมกันได้ค่ะสำหรับคอนเทนต์ต่างๆ ก็คงจะมีออกมาให้เราได้เห็นกันรัวๆแน่นอนนะคะ ในส่วนของการสร้างสตู SPD แห่งใหม่ ก็ขอแสดงความยินดีกับสไปร์แล้วก็ทีมงานอีกครั้งนะคะ